เพลงนี้แต่งให้สำหรับเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะเลย
เฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เพราะว่า
สุดยอด
คำอันสิบ่สวยงามปานใดแต่ว่าแต่งออกจากใจค่ะ ขอบคุณหลายจ้าที่ฟ้าเพิ่นพามาเจอ ดีใจจนว่าแอบเพลินน้ำตาเอ่ออยู่บนเวที เด็กน้อยผู้หนึ่งย่างตามฝันจากบ้านหลายปี จนว่ามาฮอดมือนี้อีลามี เอฟ ซี คอยเติมแห่งใจ ส่งมอบมาลัยกำลังใจบ่เคยสิจาง บางเทื่อบ่ถึกใจบาง หลายอย่างต้องขออภัย อย่าถือสาเด้อจ้า หากน้ำตาของน้องแอบไหล อีลายังน้อยบ่ทันได้ใหญ่ ความในใจกลั่นไว้บ่เก่ง ก็อยากสิเก่ง เป็นดาวน้ำเขาอยู่จ้า ความฝันที่เคยวาดมาก็ย้านว่าฟ้าเป็นบ่เข้าใจ ก็มีแน่บ่สบาย ยืนถือไม้ห้องให้ใจสั่นมันอาจมีบ้างบางวัน อย่าถือสากันอีลาขออภัย ตามยุคสมัย ขวัญใจของไทยบ้านเฮาอีพ่ออีแม่เชียร์ให้เป็นดาว อยากให้ลูกสาวเด่นบนเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพง คอยเติมแห้งหัวใจดวงนี้ อยากขอบคุณจากใจอีหลี หากว่าได้ดีสิบ่ลืมบุญคุณ อยากขอบคุณจากใจอีหลี หากว่าได้ดีสิบ่ลืมคุณคุณ หากมือใดหัวใจอบอุ่น สิแทนบุญคุณ ด้วยเสียงเพลงเสียงลำ ลาสัญญาสิจดสิจำ สิยิ้มงามงามเด้อจ้าแฟนแฟน ขอบคุณค่ะ
สุดยอดอีหลีเนาะ
ขอบคุณเลย
แสดงว่าเวียงนฤมลนี่ต้องเขาลึกซึ้งถึงความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจังได้บรรยายเหมือนพอโจแต่งน้ำตาอีหลาน้อยเนาะต้องมี story ครับอีหลีเด้
ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะว่าเวียงเป็นคนที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็แม่ของเวียงนฤมลนะคะเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง ดูตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็รู้สึกว่าน้องเป็นเด็กน้อยที่ ถือว่าเป็นเด็กที่มหัศจรรย์มากๆ อายุเท่านี้ แต่ว่าสามารถทำงานแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงครอบครัวได้จนฮอดมื้อนี้ตบมือให้น้องนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอุ๋งอิ๋งมีอะไรฝากถึงพี่เวียง
หนูก็เป็นคนหนึ่งที่มักฟังเพลงพี่เวียง แล้วก็เป็น เอฟ ซี พี่เวียง แล้วก็หนูกับหนูก็บ่คิดได้ว่าหนูสิสิได้มาอยู่เวทีใหญ่แล้ว พี่เวียงแล้วก็แม่สิติดตามหนูแล้วเป็น เอฟ ซี หนู คือหนูปลื้มใจแฮงจ้ะพ่อ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วก็ขอบพระคุณพี่เวียงเด้อจ้ะที่เอ็นดูอีหล่า
ขอบพระคุณคำร้องทำนองเมื่อกี้นะครับจากเวียงนิมนต์แล้วกับพี่น้องครับสั่งความสุขสิบินรับเชิญในค่ำคืนนี้เสียงปรบมือดังต้นรับและขอบคุณเวียงนฤมลครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอ
พี่เวียงแบบแบบแนะนำน้องในการเป็นศิลปินตัวจริงเสียงจริงในการที่เขาอยู่วงการทำอย่างไรอ่าให้อยู่วงการนานๆทำอะไรเวลายืนอยู่บนเวทีอะไรยังไงในฐานะศิลปินนะครับรุ่นพี่ที่แนะนำรุ่นน้องที่เพิ่งเข้าวงการใหม่ๆ
ที่จริงแล้วเวียงกับบ่บ่ได้มีอีหยังหลายนะคะคือเอ่อในฐานะพี่สาวเนาะในฐานะพี่สาวค่ะเอ่อสำหรับเวียงเองก็ความอดทนเป็นเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับตัวเวียงเองนะแต่ว่าน้องอ่าอ่าน้องยังยังยังเป็นเด็กน้อยถือว่าอายุอายุเท่าไหร่นะคะสิบหกพี่น้องอายุสิบหกปี
ครับ อ่า
แค่นี้ถือว่าสุดยอดมาก ถ้าย้อนกลับไปสมัยเวียงสิบหกปีเวียงยังเรียนหนังสืออยู่เลยนะคะ ความอดทนของเวียงก็ยังยังไม่ถึงน้องด้วยซ้ำอันนี้คือว่าน้องสุดยอดมากๆแล้วที่ที่มายืนบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็มีคนเบิงเป็นหลายพันถึงหมื่นก็มีบางมือนะคะก็ถือว่าอยากให้น้องอดทนมากๆอดทนคืออยู่กับอยู่กับพี่โจสำหรับเวียงเองอ่ะเขาเขาบริษัทแกรมมี่ไปอยู่กับครูสลาตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงตอนนี้เวียงก็ไม่คิดจะไปไหนนะคะ เพราะว่าเวียงคิดว่ามันอยู่ไสก็คือกัน อยู่ไหนก็เป็นหมอลำเหมือนกันอยู่ไหนต่อต่อให้น้องจะไปอยู่ที่อื่น ก็เป็นหมอลำเหมือนเดิมเพียงว่าอยู่ที่ไหนก็ก็ดังได้ อยู่ที่ไหนก็ดีได้นะคะ อยากให้น้องแบบอยู่น้ำใหม่ไปดนๆแล้วก็อดทนมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้อง ชื่นชมน้องตลอด ชื่นชมมาก ชอบมากเพราะว่าน้องเป็นคนซื่อๆนะคะ เป็นเด็กหน่อย เด็กหน่อยที่แบบบ่ได้คิดอีหยังเลย มีมีแต่ความมีแต่ความน่ารัก มีแต่ความใสซื่อ
ล้างมือเพื่อกันลองนี่ซอยคิวรถมือ
บอกค่ะ
ล้างมือสคริปต์กันเพิ่นเปลี่ยนสคริปต์กันลองล้างมือกันลองอ่ะมีอะไรจะบอกพี่เวียง บอกได้เลยตอนนี้
บอกได้
เบียร์หน่อยมันเขิน
หนูบ่คิดว่าสิได้พ้อพี่
อ่าผมคิดว่าจะได้พอใหญ่
แม่นตั้งแต่เขามาในวงการหนูอยากพ้อพี่แฮงแต่ก็บ่มีวาสนาได้พ้อ
อ่ะก่อนหน้านี้ติดตามกันพี่เวียงชอบเพลงอะไร
เพลงแรกบ่จ๊ะเป็นเพลงอันที่ว่า ที่ว่าพี่เวียงไปร้องเพลง cover นะ
มันไม่มีหมดแต่ง
บ่แม่นค่ะ ปากซองกินดองแป
ปากทอง
อ๋อ
แล้วพี่ตอนพี่เวียงฟ้อนนะ
อ่าอ่าอ่า
มาตอนพี่เวียงฟ้อนพี่ฟ้อนนะ
น่ารักนะครับ ตื่นเต้น ครับเอาจะได้กันนะครับฝากศิลปินมีโอกาสวันหน้าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพูดจอดมาพอกันสั่งความสุขให้แฟนคลับสาวน้อยแพงขอบคุณแกรมมี่ขอบคุณสำหรับน้องเวียง วันนี้ที่มาสร้างความสุขให้ เอฟ ซี สาวน้อยแพงอีกครั้ง
ค่ะ
นะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับเดี๋ยวเฮาถ่ายรูปน้ำกันก่อนนะครับอ่า เอาแล้วก็ฝากพี่น้องนะ
แต่ละคนเคยฟ้อนละฟ้อนบ่ได้นี่ตี้อันคุยว่าเจ้าของฟ้อนแล้วละฟ้อนบ่ได้นี่แปลกอยู่
อุ้ยหลับฟ้อนบ่เป็นอีหลีเด้ ฟ้อนข่มจังหวะอีก เทิงร้องเพลงเพี้ยนเทิงฟ้อนก็บ่เป็น โอ้ชีวิต
แบบก่อนแบบเขาหาพี่วัดนั่นล่ะพี่วัดแล้วก็ผ้าเฮ็ดมวนๆไป
แม่
บัดนี้อันบัดนี้อันตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ถามความรู้สึกว่า หูว่าเจ้าของดังบ่หรือจังไดหรือในความรู้สึกตอนนี้น่ะ หรือหรือว่า ฮะ
มันก็คือเก่า
บ่
ที่ดีที่สุด
ติดระดับโลก
รู้รู้รู้ว่าตัวเองดังไหมหรือเห็นคนมาถ่ายรูปหลายๆจังสิมันมีความรู้สึกจังได
ก็ไทยน้ำพระเจ้าไปซื่อ
เออ
เพิ่นมาไทยเขาก็ไปไทยน้ำเพิ่น
ครับเป็นผู้ต้องคนไว้เนาะเออเจ้าของดังครับ
ครับ
คนสิมุดน้ำมางานผู้เดียว
อืม
แม่งสิคักเลยเนาะ
ความรู้สึกก็ยังคือเก่าอยู่แม่นบ่
ลาบ่หารเฮ็ดยกเจ้าของขึ้นสูงปานนั้นเด้อ
อืม
จะสั่นมันก็พอแห้งละ
แต่ว่าการอยู่คือเก่า
ครับ
ดังบ่ดังคือเก่า
ดังยังไงบ่ดังเพิ่นได้ดู
บ่รู้จักพี่เบียร์เนาะตะกี้เนาะพี่เบียร์เราเฮ็ดความงาม
โอ้พี่เบียร์แล้วก็ดังบ่โด่งเด้อแต่กี้
แม่นดังบ่โดงเด้เฮ็ดคิดนี่อยู่แต่ว่าบ่กล้าเฮ็ดย่าน
มีเฮ็ดแล้วบ่นี่
เพิ่นบ่อยากให้ลาไปเฮ็ดดอกเพิ่นว่าเอาซ้ำนี่แล้วว่าซั่น
เออเอาซ้ำนี่เดี๋ยวเนาะ